ชายหาดเมืองซากุระ ปลาวาฬกำลังเกยตื้น
ปลาวาฬเกยตื้น อืมเหมือนได้ยินสัญญาณอะไรบางอย่างแถวๆนู้นเลย
มีบางอย่างอยู่ที่ทะเลครับ
มีบางอย่างอยู่ที่ทะเล อุตะแบบนี้จะต้องรีบไปดู มีอะไรกันงั้นเหรอ
มีบางอย่างครับเจต้องรีบเดินไปดูนะครับ
ฉันจะต้องรีบเดินไปดูคนเดียวแบบนี้นะเหรอ
เดินคนเดียวนี่แหละครับ
อ๋อได้เลยได้เลยไม่เป็นปัญหาไหนๆฉันก็ข้ามถนนอยู่บ่อยๆเดินคนเดียวแบบนี้เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นั่นอะไรนะเธอ
ปลาวาฬยูนิคอร์นครับ
ปลาหวานอยู่ในก่อน ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วเขาเป็นอะไรนะเขาง่วงนอนเหรอ
เขาเกยตื้นครับ
เกยตื้นหมายความว่าไงนะเธอ
หมายความว่าเขากลับไปในทะเลไม่ได้ครับ
กลับไปในทะเลไม่ได้อย่างนี้แย่มากเลยปลาวาฬนี่เขาอยู่ในน้ำจืดหรือเปล่า
ปลาวาฬอยู่ในน้ำเค็มครับ
น้ำเค็มงั้นเหรอ
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่น้ำปลานะครับ น้ำเค็มคือน้ำทะเลครับ
โอ้ยฉันกำลังจะพูดอยู่พอดีเลย ปลาวาฬปลาวาฬอยู่ในคลอง ปลาวาฬอยู่ในคลองเป็นไงบ้างคะ
ปลาวาฬยูนิคอร์นเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ
จริงเหรอคะเนี่ย
ของเมืองซากุระเรานี่แหละครับ
ของเมืองซากุระย้ำให้ดีนะคะมีเฉพาะเมืองซากุระเท่านั้น
นี่แหละครับ นอนเกยตื้นอยู่นานแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะนี่ง่วงนอนหรือไม่สบายคะเนี่ย
ดูจากอาการแล้วเขาน่าจะเจ็บป่วยอะไรบางอย่างครับ
แย่แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันคงจะต้องไปบอกเขาแล้วล่ะ
ไปบอกใครล่ะครับ
อ๋อพระเอกนางเอกไง
หมายถึงพี่เอกกับพี่ฝนอย่างนั้นเหรอครับ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วค่ะ
อะไรกันนี่ ตัวนั้นมาเกยตื้น
แย่แล้วค่ะแย่แล้วแย่มากๆเลยใครก็ได้ช่วยด้วย
คุณสมศรีครับ รู้สึกว่าจะมีคนวิ่งมาที่หน้าป้อมนะครับ
แย่มากเลยค่ะตอนนี้แย่มากๆจริงๆนะคะคือว่าตอนนี้มีคุณปาวานอยู่ในคลองเขากำลังว่ายน้ำอยู่บนชายหาดชายชายชายหาด
พี่ฝนเดี๋ยววันนี้ออกเวรแล้วเราไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่า
ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
เออ ถ้าจะไม่ได้ไปแล้วแฮะ
เห็นไหมบอกแล้วได้ยินเสียงอะไรบางอย่างต้องการความช่วยเหลือ
แล้วเจ๊แกบิงมาอยู่ตรงนี้ได้ตอนไหนเนี่ย
ฉันวาบมา
มีอะไรเหรอครับเจ๊
คือคือว่ามีคุณปาวานอยู่ในคลองอะเขามาเกยตื้นที่ชายหาดฉันไม่รู้จะทำยังไงดี
ไม่ได้การแล้วพี่ฝนรีบไปเร็วเข้า
เขาบอกว่าให้ฉันมาตามพระเอกนางเอกเมื่อกี้พระเอกนางเอกเขาไม่ว่าง
อ๋อพระเอกนางเอกไม่ว่างไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปช่วยเองก็ได้ รีบไปกันเร็วทุกคน เพราะว่าปลาวาฬยูนิคอร์นเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองของเมืองซากุระเรา
รีบไปเร็วเข้า
อืม โอ้เลี้ยวเต็มที่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนั่นนั่นใช่คุณปลาวานอยู่ในคลองหรือเปล่า
ใช่แน่เลยลงทางไหนเนี่ย หา
นั่นไงมีทางลง
หาทางลงไม่เจอ เมื่อกี้เจ๊เพิ่งเจอเมื่อกี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะตั้งแต่ฉันวิ่งไปวิ่งมานี่ก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
วิ่งไปวิ่งมาครึ่งชั่วโมงเลยเหรอครับ
ใช่ใช่แล้วเพราะฉันไปตามพระเอกนางเอกแล้วเขาไม่ว่างอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเราช่วยให้เองนะครับ เอ๊ะ
ฮึทำไมมีคนเยอะจังอะ
แค่ครึ่งชั่วโมงคนมากันเต็มเมืองเลย ดูนั่นสิพี่ฝน
โอ้ นี่ปลาวาฬยูนิคอร์นจริงๆด้วย
จริงสิเขามีเขาเป็นยูนิคอร์นด้วยเห็นเปล่าแถมสีชมพูด้วยหายากนะเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีน่ะ
อืมคุณรัตนาครับปลาวาฬนะน่าอร่อยนะครับเนี่ย
น่าอร่อยที่ไหนเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองห้ามกินเด็ดขาดนะคะ
นี่เธอหลบหน่อยที่ฉันจะถ่ายวิดีโอนะจะเอาไปลงสำนักข่าวซากุระนิว
สำนักข่าวซากุระนิวงั้นเหรอ
ใช่แล้วเร็วๆเข้าหลบหน่อย
ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะเธอ
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับนานๆเราจะได้เห็นของแบบนี้ทีเนาะ
โอ้แย่แล้วทำไงดีถ้าเขาอยู่บนนี้นานๆมีหวังเขาไม่รอดแน่เลย
เราจะต้องเอารถมาดึงเขาลงไปหรือเปล่านะ
รถมาดึงไปได้ยังไงอะถ้ารถมาดึงไปมีหวังเขาจะต้องต้องได้รับบาดเจ็บปุ๊กปิ๊กนายช่วยคุยกับเขาก่อนเร็วเข้า
นี่คุณปาวานขึ้นมาทำอะไรที่นี่ล่ะครับ
ปาวานปาวาน
อ๋อฮะฮะ
ปาวานปาวาน
แบบนั้นเลยเหรอครับ
ปาวาน
โอ้โหไม่ได้การและ
ปาวานปาวาน
ท่าทางจะเจ็บมากเลยนะเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กได้เรื่องว่าไงมั่งอะ
โอ้โหพี่ฝนพี่เอกมีเรื่องใหญ่แล้วแหละ
เรื่องใหญ่ยังไงอะ
คือว่าคุณปาวานคนเนี้ยเขาเป็นปาวานตัวเมียที่กำลังตั้งท้องอยู่
ตั้งท้อง
ใช่แล้วปลาวาฬตัวเมียกำลังจะคลอดลูกแต่คลอดไม่ได้เขาเลยมาขอความช่วยเหลือแล้วมาเกยตื้นอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะต้องรีบช่วยเขาแล้วล่ะ
น่าจะต้องผ่าตัดออกมาพี่เอกกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะนะตอนนี้คุณปาวานใจเย็นๆก่อนเราจะช่วยเอง
เอาเลยค่ะเจ๊รายงานข่าวซากุระนิวได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะฉันคือเจ๊คนสวยวันนี้ฉันจะมารายงานข่าวเกี่ยวกับเมืองซากุระคือว่าตอนนี้นะคะมีคุณปาวานอยู่ในคลองสีชมพูได้ขึ้นมาเกยตื้นบนชายหาดแล้วเขาก็ปวดท้องที่จะต้องมีลูกแล้วล่ะค่ะ
เอาละพี่ฝนเราจะต้องแบ่งหน้าที่กันผลัดแรกพี่เอกจะเป็นคนผ่าก่อนนะ
เฮ้ยพี่เอกจะเป็นคนผ่าก่อนงั้นเหรอ
ใช่แล้วต้องผ่าก่อนเพราะว่าปลาวาฬเขาตัวใหญ่กว่าเราเยอะไง
เฮ้ยงั้นค่อยๆนะ
นี่พวกเธอเขาจะทำสำเร็จไหมนะ
เราจะต้องช่วยลุ้นเป็นกำลังใจให้กับพวกเขานะคะ
ถอยมาไกลๆก่อนเดี๋ยวไปโดนที่กั้น เฮ้ยไม่ไหวแล้วพี่ฝนสองชั่วโมงพี่ฝนผ่าต่อให้ทีนะ
เป็นไงมั่งอะ
ผ่าลงไปถึงชั้นไขมันแล้วอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้พี่เอกพักก่อนก็แล้วกันหน้าที่ต่อไปเป็นพี่ฝนเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยาชาเขาน่าจะอยู่ได้อีกประมาณสามชั่วโมงนะ
สามชั่วโมงเลยงั้นเหรอ
ไม่ไหวหมดแรงแล้วโอ้โหกรีดยากมากเลยเพราะว่าเนื้อเขาอะแข็งกว่าของเรามากอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนจัดการให้ก็แล้วกัน
ฝากที่เหลือต่อนะขอพักแป๊บหนึ่ง
คุณปาวานใจเย็นๆก่อนนะคะ
บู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 
โบ้ปุ๊กปิ๊กใจเย็นๆหน่อยนะ
พี่ฝนระวังนะ
ปุ๊กปิ๊กหยิบอันนั้นให้หน่อยเร็วเข้า
ฮะ
หยิบเครื่องมือให้ฉันหน่อย
ครีมเนี่ยเรามาทำอะไรอ่ะ
อ่ะหยิบมาเถอะหน้าเดี๋ยวฉันจัดการเอง
นี่ก็ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วนะครับ
ฉันน่ะลุ้นมากเลยว่าเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่านะเธอ
ตอนนี้หกชั่วโมงแล้วนะครับ รู้สึกว่าทีมแพทย์ของเราจะเข้าไปช่วยได้แค่นี้นะครับเนี่ย เป็นไงมั่งพี่ฝน
ฮะกำลังช่วยอยู่เนี่ย
พี่เอกว่าไม่ไหวแล้วพี่ฝนไปพักก่อนดีกว่าเดี๋ยวผิดพลาดขึ้นมาจะแย่
ให้พี่ฝนไปพักก่อนงั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนยืนผ่ามาสามชั่วโมงแล้วเดี๋ยวพี่เหลือที่เหลือพี่เอกต่อเอง
อ่ะที่เหลือพี่เอกจะจัดการต่อแล้วไม่เป็นไรพี่ฝนช่วยได้
นี่ก่อนอื่นต้องตั้งไฟไว้ก่อน จะไหวแน่เหรอ
ฮือส่องไฟให้หน่อยแล้วค่ะ
ส่องไฟให้แล้ว
ฮือ
ท่าทางจะยากเอาการนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ฮะมันเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
นั่นอะไรอ่ะมาเดี๋ยวพี่เอกช่วยเลยแล้วกัน
ช่วยกันสองคนแล้วเข้า
รู้สึกว่า นี่มันเหมือนเขาเลยอ่ะ ตอนนี้ก็เจ็ดชั่วโมงแล้วนะครับคุณปาวานนั่นจะไหวหรือเปล่า
ปลาวาน
ผ่านไป หนึ่งคืนแล้ว
ฮึบ
ในที่สุดก็ได้ออกมาแล้วลูกปลาวาฬยูนิคอร์นตัวสีขาวน่ารักจังเลย
โอ้น่ารักมากเลยประสบความสำเร็จแล้วเหนื่อยใช่ไหมเด้อ
โอ้เหนื่อยมากเลยเราจะต้องรีบพาลูกคุณปลาวาฬยูนิคอร์นลงไปในน้ำแล้วนะพี่ฝนนะ
ใจเย็นๆก่อนพี่เอกต้องพาเขาลงน้ำแบบระมัดระวังนะ
รู้สึกว่าคุณปาวานก็จะสบายใจแล้วนะ
ประวานประวานประวาน
ก็บอกว่าขอบคุณมากเลยขอบคุณคนในเมืองซากุระแล้วก็พี่เอกกับพี่ฝนด้วยอ่ะ
ประวาน
รู้สึกรู้สึกดีขึ้นมาเลยนะเนี่ย เอาละเดี๋ยวเราต้องพาคุณปาวานลูกปาวานเนี่ยไปใส่น้ำก่อนพี่ฝน
มุงแงะมุงแงะปลาวานมุงแงะมุงแงะมุงแงะปลาวาน
เขาบอกว่า ขอบคุณมากเลยนะครับ
มุงแงะมุงแงะปลาวาน
อ๋อนี่เขาเป็นปลาวาฬตัวผู้เหรอ
มุงแงะมุงแงะมุงแงะปลาวาน
ขอบคุณมากเลยที่ช่วยเหลือพวกเรานะเราจะไม่ลืมบุญคุณและมีอะไรกระซิบบอกได้นะเดี๋ยวจะมาช่วย
โอ้ถ้าปลอดภัยแบบนี้ก็ดีแล้วนะเนี่ย
คุณแม่นี่น่าจะต้องเอาน้ำสาดสาดเลี้ยงไว้ก่อนนะ
เราจะพาส่งลงไปที่ทะเลได้หรือเปล่า
เขาบอกว่าอะไรอะปุ๊กปิ๊ก
ประวานประวานประวาน
เขาบอกว่าช่วยผลักหน่อย
ช่วยผลักหน่อยงั้นเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกช่วยพาเพื่อนๆมาผลักเขาลงทะเลให้นะ
อ่ะได้เลยมา ช่วยกันคนละไม้คนละมือเราก็จะสามารถผ่านตรงนี้ไปได้แล้วล่ะ
ทุกคนขอความร่วมมือหน่อยนะ
ฮื
ฮื
บ
บอืบ
เหนื่อย
จะบอกว่าถึงเขาจะตัวใหญ่แต่ตัวเขาไม่ได้หนักนะทุกคน
ประวานประวาน
วันนี้ฉันจะได้คลิปวิดีโอไปลงหรือเปล่าเนี่ย
ประวานประวาน
เขาบอกว่าอะไรเหรอปุ๊กปิ๊ก เขาบอกว่าขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะเขาจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลยมีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะ
อ๋อในที่สุดพวกเราก็สามารถช่วยเขาได้อย่างปลอดภัยต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่ในเมืองซากุระด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้วคนในเมืองนี้เป็นคนดีทุกคนเลยนะเฮ้ยว่าแต่ว่า เหนื่อยแล้วพี่ฝน
ใช่เหนื่อยมากเลย
นึกอะไรออกแล้ว
นึกอะไรออกเหรอ
ก็ นี่ไง เรายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อเออใช่จริงด้วยงั้นกินก่อนแล้วนะงม